มากกว่าอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอล่าสุดก่อนใคร ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกการทหาร นั่นก็คือ Su-75 Checkmate เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่จากรัสเซีย ภาพที่คุณกำลังเห็นคือ Su-75 ที่จอดอยู่บนรันเวย์แบบคริสตัลในมุมมองสุดเท่ภาพดิจิทัลความละเอียด Full HD ที่สะท้อนถึงความล้ำสมัยและพลังของเครื่องบินรุ่นนี้อย่างชัดเจน วันนี้เราจะรีวิวกันแบบละเอียด ทั้งด้านการออกแบบสมรรถนะความสามารถทางการรบเทคโนโลยีล่องหนระบบอาวุธต้นทุนราคาและที่สำคัญคือมุมมองว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้เหมาะสมหรือมีโอกาสสำหรับกองทัพอากาศไทยหรือไม่ Su-75 Checkmate ถูกพัฒนาโดยบริษัทสุคอยภายใต้กลุ่ม United Aircraft Corporation ของรัสเซียโดยมีเป้าหมายชัดเจนคือการสร้างเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่มีราคาถูกกว่าคู่แข่งจากตะวันตกอย่าง F-35 แต่ยังคงความสามารถหลักไว้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีล่องหนการรบแบบเครือข่ายระบบเซ็นเซอร์สมัยใหม่และความสามารถในการรบทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดินดีไซน์ของ Su-75 เป็นแบบเครื่องยนต์เดี่ยวซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ที่ใช้เครื่องยนต์คู่ เมื่อมองจากภายนอกรูปร่างของ Su-75 จะให้ความรู้สึกดุดันล้ำยุคและเน้นหลักอากาศพลศาสตร์อย่างชัดเจน ลำตัวถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนเรดาร์ ปีกมีมุมเอียงแบบ steel intake ช่องรับอากาศถูกออกแบบมาเพื่อลดการมองเห็นใบพัดของเครื่องยนต์จากเรดาร์ศัตรู ห้องเก็บอาวุธอยู่ภายในลำตัวซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินล่องหน เพราะช่วยลดการติดอาวุธภายนอกที่ทำให้ตรวจจับได้ง่ายยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Su-75 ถูกคาดการณ์ว่าจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าแมท 1.8 ถึงแมท 2 มีเพดานบินสูงราว 16,000 ถึง 18,000 เมตร และมีรัศมีการรบที่ค่อนข้างไกล เหมาะสำหรับภารกิจป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ และการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน เครื่องยนต์ที่ใช้คาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตระกูลเดียวกับ Su-57 ในอนาคตซึ่งจะช่วยให้มีอัตราเร่งที่ดี ความคล่องตัวสูง และประสิทธิภาพการบินที่มั่นคงแม้ในสภาพการรบที่ซับซ้อน จุดเด่นสำคัญอีกอย่างหนึ่งของ Su-75 คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ใช้เรดาร์แบบ AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน มีความแม่นยำสูงและทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเซ็นเซอร์รอบลำตัวช่วยให้นักบินมีการรับรู้สถานการณ์แบบ 360 องศาสามารถเห็นภัยคุกคามได้ก่อนและตัดสินใจได้เร็วกว่า นอกจากนี้ยังรองรับการทำงานร่วมกับโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับในอนาคต ซึ่งเป็นแนวคิดการรบสมัยใหม่ที่หลายประเทศกำลังพัฒนา ในด้านอาวุธ Su-75 สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้และพิสัยไกล ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและอาวุธอัจฉริยะหลากหลายชนิดการเก็บอาวุธภายในช่วยรักษาคุณสมบัติล่องหน แต่หากไม่จำเป็นต้องเน้น stealth สูงสุดก็สามารถติดอาวุธภายนอกเพื่อเพิ่มปริมาณการบรรทุกได้ ซึ่งทำให้ Su-75 มีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจ อีกประเด็นที่หลายคนสนใจคือระบบควบคุมและห้องนักบิน ห้องนักบินของ Su-75 ถูกออกแบบให้เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้หน้าจอขนาดใหญ่ระบบ Fly-by-Wire และ AI ช่วยสนับสนุนนักบินในการตัดสินใจ ลดพลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแนวคิดคือให้นักบินสามารถโฟกัสกับภารกิจหลักมากที่สุด โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับการจัดการระบบที่ซับซ้อนเกินไป เมื่อพูดถึงราคานี่คือจุดขายหลักของ Su-75 ตามข้อมูลจากผู้พัฒนาราคาต่อเครื่องคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 25-35 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าถูกกว่าคู่แข่งในยุคเดียวกันอย่างมาก หากเทียบกับ F-35 ที่มีราคาสูงกว่าอย่างชัดเจนรวมถึงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ค่อนข้างสูง Su-75 จึงถูกวางตำแหน่งเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 สำหรับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่มีงบประมาณจำกัด ในมุมมองของกองทัพอากาศไทยหากพิจารณาเชิงทฤษฎี Su-75 อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในอนาคต ด้วยราคาที่เข้าถึงได้สมรรถนะที่ทันสมัยและความสามารถรอบด้านอย่างไรก็ตามการเลือกเครื่องบินขับไล่ไม่ได้ดูแค่ราคาและสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงปัจจัยด้านการเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระบบโลจิสติกการฝึกนักบิน และความเข้ากันได้กับระบบที่ใช้อยู่เดิมของกองทัพอากาศไทย ปัจจุบันไทยมีประสบการณ์กับเครื่องบินจากสวีเดนอย่าง JAS 39 Gripen ซึ่งมีระบบเครือข่ายและแนวคิดการรบที่แตกต่างจากรัสเซียพอสมควร อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือสถานะการพัฒนา Su-75 เองเพราะจนถึงตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบและพัฒนา ไม่ได้เข้าประจำการจริงในจำนวนมากเหมือนเครื่องบินรุ่นอื่นๆ ดังนั้นประเทศที่สนใจอาจต้องรอให้โครงการมีความชัดเจนมากขึ้น ทั้งในด้านสมรรถนะจริงความน่าเชื่อถือและการสนับสนุนระยะยาว โดยสรุป Su-75 Checkmate คือเครื่องบินขับไล่ที่สะท้อนแนวคิดใหม่ของรัสเซียในการเจาะตลาดโลก ด้วยการนำเสนอเทคโนโลยีระดับยุคที่ 5 ในราคาที่จับต้องได้ดีไซน์ล้ำสมัยสมรรถนะที่น่าประทับใจและความยืดหยุ่นในการใช้งานทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสำหรับผู้ชมที่สนใจเรื่องการบินทหารและอนาคตของกองทัพอากาศทั่วโลก Su-75 คือชื่อที่ควรจับตามองอย่างใกล้ชิด และหากวันหนึ่งเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการจริงในหลายประเทศ เราอาจได้เห็นสมดุลอำนาจทางอากาศเปลี่ยนไปอย่างน่าสนใจ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวเครื่องบินขับไล่ รีวิวเชิงลึกและเทคโนโลยีการทหารสมัยใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ